You all summer and after.
สวัสดีครับ อยู่กับผมอาชีจาก ac eastern นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันกับ PS5 ครับ
ซึ่ง PS5 ที่เราเห็นกันอยู่นี้นั้นเป็น PS5 รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรุ่น Slim นั่นเองครับ
ซึ่งวันนี้เราจะมา Unbox PS5 กันครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะเป็นการ Unbox นะครับ
ส่วนในคลิปต่อไปนั้นจะเป็นการติดตั้ง SSD พร้อมกับการ backup ข้อมูลนะครับ
ส่วนในคลิปทดลองเกมนั้นก็จะอยู่ในคลิปถัดไปอีกครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์ PS5 นี้ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป Unbox กันเลยครับ
ตอนผมซื้อ PS5 อันนี้มาตัว PS5 Slim ก็ออกแล้วนะครับ ซึ่งผมซื้อตัวนี้มา ผมอยากได้ตัวเก่ามากกว่า แต่ยังไงเดี๋ยวตอนท้ายผมก็จะพูดเปรียบเทียบระหว่าง PS5 ตัวธรรมดากับ PS5 Slim ในตอนท้ายคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากดูจนจบด้วยนะครับ
ซึ่งในกล่อง มันมีอะไรเอ่ย มีกล่องอีกกล่อง <laughs> ในกล่องนั้นก็มีอีกกล่องครับ เดี๋ยวเรา เอาวางก่อน เราต้องเอาออกจากด้านข้าง
ตอนนี้ก็กำลังเอาตัวกล่อง Accessory ออกมานะครับ ว่าแต่เพื่อนๆคนไหนชอบเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้นะครับ เผื่อเอาไว้แชร์กันว่าเกมไหนน่าเล่นหรือว่ายังไง หรือใครชอบ PS5 ตัวนี้หรือว่า Slim มากกว่ากันก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ
นี่ อันนี้เป็นกล่องตัว อุปกรณ์นะครับ PS5 ของเรายังอยู่ข้างในครับ ซึ่งก็ช่างมันก่อนนะครับ เอาอุปกรณ์ไว้ที่อื่นก่อน เรามาตัวที่พระเอกของเราในงานนี้ นี่ครับ ในกล่องก็ โบเบแล้วครับ เหมือนลังใส่ไข่ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> พูดสมดราคาเลย เราก็เอามาครับ ชิบ โอเค และนี่ก็คือตัว PS5 ของเราครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ด้านหลังของเขาก็จะมีพอร์ต เป็น USB-A 2 พอร์ตครับ แล้วก็พอร์ตตัว Ethernet แล้วก็ HDMI แล้วก็ Power ของเขาครับ ด้านหลังนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นที่ใส่แผ่นฝั่งใส่แผ่นนะ ส่วนของด้านหน้านั้น ก็จะเป็น ตัวที่กด power เปิดแล้วก็กดใส่แผ่นฮะ กด eject แผ่น จะมีรู USB-C กับ USB-A ให้อย่างละพอร์ตด้านหน้าครับ ของ accessory นะครับที่เขาให้มา ชึบเปิดขึ้นมา เราก็จะเจอกับใบ รับประกันครับ ก็ ลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยครับ เราก็จะได้จอยมาอีกอันนะครับ ก็จะเป็นจอยสีขาวครับ ค่อยๆหยิบออกมา ชึบมากเลยครับ กดอย่างฟินเลยฮะ แล้วก็ ถ้ากดตรงกลางก็จะเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาครับ ตัดกับสีดำกับสีขาวด้วยแบบสุดยอดฮะลงตัวมาก แต่จริงๆแล้วผมมีจอยอีกอันหนึ่งอยู่แล้ว นี่ครับ อีกตัว นี่ครับ จอยอีกตัว จะเป็นสีดำนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ คือสายชาร์จจอยครับ เป็น USB-C to USB-A ครับ นี่ครับ ต่อมาก็เป็นตัวสายเสียบของตัว PlayStation นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นคู่มือฮะ ที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็กูฟี่มาก คู่มือบอกสิ่งต่างๆ แล้วในนี้คืออะไรครับ ในนี้คือสิ่งสำคัญครับที่เราขาดกันไม่ได้ นั่นก็คือ HDMI ก็ใช่ ถ้าไม่มี HDMI ก็ เสียบต่อขึ้นจอไม่ได้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญครับ เพราะว่าถ้าไม่มี PS5 คุณก็จะล้มครับ นั่นก็คือฐานตั้งนั่นเองครับ ซึ่ง เราก็ต้องเอา PS5 มาวางบนนี้แล้วก็ขันสกรูยึดไว้ครับ แล้วก็จะตั้งได้ครับ มันไม่สามารถยืนด้วยลำแข้งมันเองได้ มันต้องมีคนมารองรับ นี่คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่อง PS5 นะครับ และแน่นอนครับ PS5 มันไม่สามารถยืนด้วย PS5 มันไม่สามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ครับ เราจึงต้องมีตัวน็อตยึดกับตัวฐานเพื่อตั้งมันครับ ซึ่ง ด้านล่างคุณก็จะเห็นว่ามันจะมี รูตัวนี้อยู่ คุณต้องหาอะไรมางัดมันออก หรือถ้าคุณเล็บคมพอเหมือนผม คุณก็สามารถแกะมันได้ แบบนี้ อ่ะ เป็นไง เล็บคมมาก หลังจากนั้น เราจะต้องเอารูนี้ให้มันตรงกับรูนี้ แล้วเอามาประกบ แล้วใส่น็อตขันเข้าไปซะ ตามนี้ครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกเราต้องมีไขควงครับ เพราะถ้าไม่มีไขควงเราจะขันสกรูไม่ได้ ไม่งั้นคุณก็เอาไก่มา จะได้ขันได้ พอเราวางลงไปตรงนี้ทุกอย่างมันก็จะ arrange อยู่ในระนาบเดียวกันครับ อันนี้เหมือนยาพาราเซตามอลเลย <laughs> รูสกรูมันเหมือนพระไอตัวหัวสกรูมันเหมือนยาพาราเซตามอลเลย แล้วก็ใส่พาราเข้าไปครับ แล้วก็ขันด้วยมือสักเล็กน้อยถึงปานกลางก่อนครับ แล้วก็ขันไปครับ เอกอีกเอก เมื่อขันจนพอแน่นแล้ว เราก็เอาตัวไขควงมาขันให้มันแน่นเพิ่มขึ้นอีกหน่อยครับ พอรู้สึกแน่นจริงๆแล้วก็ตามนี้ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว หลังจากนั้นมันก็จะสามารถยืนด้วยลำแข้งคนอื่นได้ <laughs> เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแบบประกอบฐานครับ ทีนี้มันก็จะมั่นคงแล้วก็ไม่ล้มง่ายแล้วครับ มั้ง
ส่วนอันนี้เรามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ 3 รุ่นระหว่าง PlayStation 5 PlayStation 3 แล้วก็ PlayStation 3 Slim นั่นเองครับ ระหว่างนี้เราก็รอชาร์จจอยนะครับ ถ้าชาร์จเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกม Tekken 7 ให้ดูกันสักตาหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าจะให้เทียบกันระหว่าง PS5 กับ PS5 Slim นั้น เรามาดูกันที่ PS5 ก่อนดีกว่า PS5 ก็จะมีสเปคตามนี้เลยครับ ตึดึงส่วน PS5 Slim ก็จะมีสเปคตามนี้เลยครับ ตึดึงซึ่งเราจะเห็นได้ว่าความแตกต่างของทั้งสองอันนี้นั้น จะมีแค่ความจุกับน้ำหนักเท่านั้นเอง ซึ่งน้ำหนักนั้นก็แทบไม่มีผลเลย เพราะว่าเราก็ตั้ง PS5 ไว้ที่บ้าน อาจจะมียกไปเล่นบ้านเพื่อนบ้าง แต่มันก็ไม่คงไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น กับความจุที่เพิ่มขึ้นมาจาก 825 เป็น 1 เท ซึ่งเพิ่มมาอีกแค่ 200 กิก มันก็แทบไม่มีผลอะไรขนาดนั้น ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็อาจจะใส่แบบติดตั้ง SSD เพิ่มเข้าไป แต่สำหรับส่วนตัวผม ผมจะแนะนำว่าถ้าเป็น คนที่มี PS5 ตัวเก่าอยู่แล้วนั้น ไม่ควรซื้อ PS5 Slim หรือถ้าคุณมีเงินเหลือมากพอนะ คุณก็ซื้อได้ แต่ถ้าคุณยังไม่เคยซื้อแบบ PS5 สักตัวเลย คุณก็ direct ไปที่ PS5 Slim เลยก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นใครชอบแบบไหนหรือยังไงก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ
ซึ่งสำหรับคลิป Unbox ในวันนี้นั้น ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากติดตามซีรีส์ของ PS5 ด้วยนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะใส่ SSD นะครับ เพิ่มความจุของมันให้ดูนะครับ เพราะว่าที่ให้มาเนี่ยมันให้มาแค่ 825 กิกเองครับ มันไม่พอครับ ชาวเกมเมอร์อย่างเราต้องใส่เพิ่มเข้าไปครับ เพราะฉะนั้นรอติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ